วันนี้พี่กัปตันมาสอนหนังสือเล่มนี้อีกแล้วครับ วันนี้เอาใจม สี่ หน่อยดีกว่านะครับ น่าจะเรียนเรื่องพลังงาน IE นะครับ ก็คือพลังงาน ionization อันนี้จะเป็นหน้าตาของพลังงาน IE นะครับ เดี๋ยวพี่วาดให้ดูดีกว่าว่าเออมันเป็นยังไง เดี๋ยวพี่กัปตันวาดให้ดูนะทุกคน อันนี้คือวงของอะตอมนะครับ แล้วในอะตอมเนี่ยมันก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่ใช่ไหมครับ มันก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่รอบๆนิวเอ่อนิวเคลียสมันในลักษณะแบบนี้ ทีนี้คำถามคือพลังงาน IE คืออะไรใช่ไหมครับ พลังงาน IE คือพลังงาน ionization นะครับ คือพลังงานที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกนะครับ มาดูที่อะตอมนะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คืออิเล็กตรอนเนาะ มันคือพลังงานที่ให้เข้ามาครับ เพื่อเอาอิเล็กตรอนของเราครับออกไป ก็คือขโมยอิเล็กตรอนตอนนี้ออกไปครับ เนี่ยแหละครับ มันมีลักษณะประมาณนี้เลยครับ ซึ่งในหนังสือเนี่ยพี่เขียนสรุปไว้หมดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้หนังสือ short note ตัวนี้นะครับ ที่พี่ทำกับ ซี เอ็ด Book Center แนะนำเลยนะครับ คลิกลิงก์ที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย